กราบสบายดีทุกคู่ทุกคนเด้อจ้า วันนี้เราได้กินป้า พี่น้อง เนื้อไหมจุกๆไปเลยไหมโคตรใส่โคตรใส่ฟู อันนี้ก็ผลไม้ข้างบ้าน อันนี้ก็ข้างบ้านทั้งซ้ายนะคะทั้งขวา <laughs> เพิ่นเอาให้คอยพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ มามามากินน้ำกันบัด เฮาให้คนคนให้เฮาพี่น้องเอ้ย ปรับเปลี่ยนกันไป กะปิเวียดอร่อยมาก กระปุกละเท่าไหร่วะ 15,000 บอก ซื้อได้ที่ประเทศลาวนะคะ ประเทศไทยบ่ค่อยเห็นเนาะ
มันไม่สิ ตั้งอยู่ซื้อบ่ได้อึดดอก
อย่างเด็กน้อย
แถวเวียดนามหลายก็ดอกมันไปอึดกันยามใด นั่งเครื่องไปลงซื้อเอาอยู่เวียดนามคราวเดียวบินไปกลับได้เลย ถ้าว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวฮ่องกงก็พาไปเลยเด้อ บินไปตอนนี้บินกลับมาฮอดจักทุ่ม ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวฮ่องกงนี่กลับมา
รวยแท้เนาะ แซ่บมาเด้อพี่น้อง ข้อยแล้วก็มักกินคือมาหน้าเลยแล้วบัดนี้ เนื้อจุกๆอ่ะ ดูดิ เบิ่งเนื้อ โคตรแซ่บมันเนื้อนี่ มันไม่หยาบ เนี่ยเนื้อกินใส่ก๋วยเตี๋ยวนะต้องเอาเนื้อแบบนี้
มาเลย
ดับไปเลย หนูหู คือว่าเอาหน่วยใหญ่เขาในบ้าน เอาหน่วยน้อยออกมาใส่
หลายอย่างมันหอย
ตัวเนื้อ
เสียงสดแซ่บแต่เสียงสด
แซ่บ อยากกินอะไรก็กินอันนั้นแหละพี่น้อง
บ่ได้ไปหาหน่อไม้เนาะ
ฮะ
บ่ได้อยากไปหาหน่อไม้นะ
ขาด
มองห้วยมองเคยไป
ขาดไป หน่อยของมันยังบ่ได้แม่นเฮือนอยู่ อายุอาหยา การย้ายของเมี้ยนเฮือนน่ะ ป้าเมื่อยแท้ๆ ขนแล้วค่ะต้องมาเก็บมาเมี้ยนอีก เป็นอะไรที่น่าเบื่อที่สุดก็คือการย้ายเนี่ย หมากลำไย หมากแตงโม
มื้อคืนมื้อเดียวนอนในทุ่ม
6 ทุ่ม
พอน่ะเบิ่งบอล นอนดึกมื้อคืน
มานาน5 ทุ่มครึ่ง
เช้านี่ปลุกมัน ห้องแง่เนี่ย
บ่ได้งอแงจักดี
ห้องแง่ หลับตาช่วยหนาเลยดิ
อาบน้ำเลยสระผมพร้อม
โอ้ได้
น้ำอุ่นนะห้องน้ำมันเป็นน้ำคือบ่อุ่น
ยังเบิ่ง
ข้อยเปิดบ่เป็นเด้อ
เอาสวิตช์มันขึ้นมา
จักเฮ็ดบ่เป็น
ต้องเอาสวิตช์มันขึ้นก่อน ได้ 7 นาที
จักหน่อยเข้าหน้าหนาว เดือน 7 แล้ว 7 8 9 10 10 นี่ก็หัวลมออกเลย เข้าหน้าหนาว มุกดาหารนะหนาว หนาวสุดๆ จ้ะพี่น้อง จังหวัดนี้มีแต่ภูเขาไม่งั้นดอก ได้บ่พ่อ
เอาไข่มาต้มลูก
เปิดสวิตช์บ่หม่องใด ข้อยก็อาบน้ำเย็นคู่มื้อ ให้ลูกข้อย
เอาไก่ไปต้มกับสุกมันจะ
ฮ้อนคักบ่
ฮ้อนจังเลย ผมว่ามันต้มไก่สุกดอก
เปิดพัดลมนะบัดนี้ฮ้อนเด้บัดนี้
มีแต่ว่าฝักบัว เอาฝักบัว ของมาใส่ เดี๋ยวไปซื้อมาใส่เอา
ฝักบัว 100 กว่าบาท
อันไหนซื้อเอาได้เอาซื้อเอา
แต่ว่าเขาบ่มักดอกฝักบัว มันเจ็บ
ปล่อยมันลวกแล้ว
แบบนั้นมันง่ายอยู่
ว่ามันลวกมันอาบแล้วไว้เนาะ
ฝักบัวหน่อยนึง ฮูมันออกน้อยๆ แล้วมันเปิดน้ำใส่มันเจ็บพี่น้องเอ้ย แม่นหยังก็บ่คัก ส่ำเอาอันถังโต่งอาบแล้ว เอาขันตักอาบมัน จะแม่นมันสะอาดคัก
ผมเจ้านี่มันนุ่มเนาะ
ผมข่อย
นี่เด็ก อีกอันหนึ่งมันอยู่ในอัน ตารางว่ามันจะจาง
ปิดนี้อร่อย มันไม่อร่อยมากเผ็ด กินมาพริกสองหน่วยเลยเผ็ด เจ้าหัวหน้าเอาไปเสื่องไว้
อันนี้นะเสียบไว้เลยนะ
ดีหมักลำไยธรรมชาติเลยเนี่ย หมักลำไยเนี่ย
ยิ่งไหมฮะ สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้แล้วพี่น้องเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ